สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันนะคะ วันนี้ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะชมพูอมม่วงนิดๆนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ และที่สำคัญนะคะ ว่างๆก็ทำขนมทำกับข้าวกินเองนะคะ ส่องกล้องหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้นะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชม วันนี้ วันนี้อากาศบ้านเราทึมๆนะคะ ไม่ค่อยมีแดดแจ๋เท่าไหร่นะคะ แดดน้อยๆนะคะ อ่าละค่ะ บรรยากาศก็โอเคนะคะ แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่ามันแน่นๆไม่ค่อยโปร่งค่ะ นะคะ อ่าละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาห่อขนมจ่ามงกุฎกันนะคะ อันดับแรกต้องดูขนมก่อนนะคะ จ่ามงกุฎนี่นะคะ ดูนะคะคุณผู้ชมเป็นอย่างนี้ค่ะ กวนเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยข้าวเหนียวแล้วก็มะน้ำกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ สามอย่างประกอบกันนะคะ กวนให้แห้ง มีส่วนประกอบสามอย่างนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ตอนนี้อยากรู้ไหมว่าเขากวนเป็นอย่างไร แล้วก็วิธีผสมผสมอย่างไรนะคะ ไปดูได้นะคะในครัวนิชานันนะคะ ในเรื่องการผสมแป้งจ่ามงกุฎ แล้วก็การกวนขนมจ่ามงกุฎ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแสดงให้ดูว่าการห่อเป็นอย่างไรนะคะ ขนมจ่ามงกุฎนี้นะคะ หากินยากนะคะ ตามท้องตลาดไม่ค่อยมีขายค่ะ นะคะ แล้วก็เขาจะทำเฉพาะงานบุญเท่านั้น งานบุญ งานบุญก็เช่นงานมงคลนะคะ แล้วก็เป็นงานเข้าพรรษาออกพรรษา แล้วก็ ตรุษสงกรานต์ค่ะนะคะ ก็จะมีขนมแบบนี้ หรือว่าเวลาเขาทำพิธีอะไรที่เป็นมงคลนะคะ ก็จะมีขนมอย่างเงี้ยอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นขนมหายากนะคะ ต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ อ่ะ ตอนนี้มาดูวิธีการห่อค่ะ วิธีการห่อของเรานะคะ การห่อของเรานะคะ คุณผู้ชม การห่อของเรานี่ก็อุปกรณ์ในการห่อของเราก็จะเป็นใบตองแห้งนะคะ ใบตองแห้งเป็นลักษณะนี้ค่ะ ดมแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเขาทำกันยังไง อยากรู้ก็ไปดูได้ค่ะ ในครัวนิชานันนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดูค่ะ วิธีการทำใบตองแห้งนะคะ มีหลายตอนนะคะ ไปดูได้เลยนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ อ่าละค่ะ เมื่อตากแห้งแล้วเราก็ต้องไปรีดนะคะ ไปดูนะคะ แล้วก็มาตัดตามความต้องการ วันนี้เราจะห่อละหนึ่งคำนะคะ คุณผู้ชม นะคะ อุปกรณ์อีกอย่างก็คือไม้กลัดค่ะ ไม้กลัด ไม้กลัดก็จะทำจากทางมะพร้าวนะคะ เอาไปตากแห้ง แล้วก็มาตัดตาม ความต้องการนะคะ จากนั้นนะก็จะมีถั่วนะคะ ถั่วลิสงค่ะ อันนี้เป็นถั่วลิสงนะคะคุณผู้ชม คั่วนะคะให้เหลืองนะคะ แล้วก็เอาเปลือกออกนะคะ เปลือกออกก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็นำเม็ดเนี่ยนะคะมาซอยค่ะ ซอยให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เห็นไหม มีสามขั้นตอนนะคะ เอาไปคั่วนะคะ แล้วก็มาเอาเปลือกออก มัน มันก็ค่อนข้างอะไรนะคะ เอ่อ ค่อนข้างเขาเรียกว่ามีหลายขั้นตอนค่ะนะคะ กว่าจะเป็นจ่ามงกุฎมันทำยากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะ คนที่จะรับสืบทอดนะไม่ค่อยมีค่ะนะคะ เราก็เลยช่องเราต้องอนุรักษ์ไว้ค่ะนะคะ เอาละค่ะ มาดูนะคะ ดูดีๆนะคะ แล้วก็ทำได้ค่ะ ต้องใส่ใจสนใจนะคะ แล้วก็มีใจรักนะคะ เอาละค่ะ เวลาเราห่อเราก็จะห่อละหนึ่งคำนะคะ อ่ะ สมมุติเราตัดมาหนึ่งคำเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมหนึ่งคำ เราก็จะมาใส่ไว้ตรงกลางของใบตองแห้งค่ะ นะคะ เห็นไหมว่ามันต้องกวนให้แห้งอย่างเงี้ยนะ ให้กวนให้แห้งไม่ติดมือนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาถั่วเนี่ยค่ะโรยไปข้างหน้าใส่ลงไปค่ะ พอประมาณนะคะ พอประมาณ ประมาณนี้อย่าเยอะมากเกินไป เยอะมากก็ไม่อร่อยนะคะ ดูวิธีการห่อค่ะ เราห่อให้ดูหลายตอนนะนะ คุณผู้ชมคงจะจำได้นะคะ เราห่อใบตองแห้งใบตองสดเนี่ยให้ดูหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าดูเรื่อยๆมาก็จะห่อเป็นเองค่ะ ในตัวเรานะคะ สื่อความหมายนะคะ อันนี้ในตัว อันนี้ข้างนอกตัวนะคะ ประกบเข้ามาให้พอดีกับขนมค่ะ นะคะ ประกบให้ดีให้พอดีกับขนม จากนั้นก็ชี้กระโป้งจดไว้ค่ะ หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ชี้กระโป้งจดไว้ ตบเข้ามาเป็นสามนะคะ ขั้นตอนที่สาม ข้างขวาทำเหมือนกันค่ะ ไม่นับนะคะ เอามาประจบกันเป็นขั้นตอนที่สี่ โยงไว้นะคะ โยงไว้อย่างนี้ จากนั้นใช้ไม้กลัดค่ะ แทงลงแล้วแทงขึ้นค่ะ ก็จะได้เป็นหนึ่งห่อ เพราะฉะนั้นหนึ่งห่อก็จะมีห้าขั้นตอนนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ ดูใหม่นะคะ หนึ่งค่ะ สอง สาม ตบเข้ามานะคะ สาม สาม ต่อไปข้างนี้ทำเหมือนกัน เราไม่นับ สี่ จบกันค่ะ ห้า เอาไม้กลัดกลัดนะ สวยไหมคะ เยอะๆก็สวยดีนะคะ คุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวจะดูห่อให้ดูอีกสักห่อนะคะ หนึ่งนะคะ สอง ชี้กระโปรงจดไว้ ตบเข้ามาเป็นสาม ครั้งนี้ทำเหมือนกันไม่นับ จบ จบมาเป็นสี่ เอาไม้กลัดกลัดเป็นห้า นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งห่อจะมีห้าขั้นตอนนะคะ ตอนนี้เราจะทำเวลาหน่อยนะคะ เดี๋ยวห่อให้ได้สักสิบห่อนะคะ คุณผู้ชมไม่ยากนะคะ ค่อยๆดูไปแล้วก็จะห่อเป็นเองค่ะ ต้องอาศัยเวลาค่ะ การที่เราจะทำอะไรนั้นเวลาต้องมีเครื่องกำกับนะคะ เวลาจะช่วยเราได้เยอะเลย เวลาไม่ว่าเรื่องอะไร เวลาจะช่วย จะช่วยเราในเรื่องการทำสำเร็จ ในเรื่องการผ่อนคลาย ในเรื่องอะไรสารพัดเกี่ยวกับชีวิตของเรานะคะ เวลานี้จะเป็นเครื่อง ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ จะช้าหรือเร็ว เพราะฉะนั้นแรกๆเรายังไม่เป็นแล้วก็ช้าๆก่อน พอเราเป็นแล้วเราก็เร็วขึ้นนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตหมด การกินก็สำคัญนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการกินให้ ลองห่ออีกสักห่อนะคะ เอาอีกสัก เอาห่อให้ได้สักสิบห่อนะคะ เดี๋ยวจะทำเวลาค่ะ นะคะ มันต้องเยอะๆถึงจะอร่อยนะคะ เอ้ย มันต้องเยอะๆถึงจะแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เวลากินนี่อย่ากินเยอะนะคะ คุณผู้ชมมันหวานนะคะ หนึ่งท่านสักสองห่อก็ดีนะ ก็เวลาการกินนี่นะคะ ก็กินกับพวกน้ำขิงน้ำสมุนไพรอะไรนะคะ จะดีน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะช่วยได้เยอะ แล้วต้องกินน้ำอุ่นๆนะคะ อย่าไปกินน้ำเย็น นะคะ โรยค่ะ ค่ะ ถั่วนี้ต้องคั่วใหม่ๆนะคะ ถึงจะหอม นะคะ โชว์ไว้ก่อนค่ะ ใบตองจะสังเกตว่าใบตองของเราหอมมากเลยนะคะ พอดมไปอย่างเงี้ยจะหอมใบตองแห้ง พอเวลาไปห่อกับขนมนะ มันก็จะอวนแป้งน้ำตาลกะทิเนี่ย แล้วผสมกับกลิ่นของใบตองนะ มันจะอบอวนแล้วก็หอมมาก <laughs> หอมน่ากินเลยค่ะ น่ากินแล้วก็ชื่นใจเลยค่ะ เวลาดม คุณผู้ชมหอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> สรุปว่าหนึ่งห่อจะมีกี่ขั้นตอนนะคะ ตอบมานะคะ เดี๋ยวจะส่งรางวัลไปให้ กี่ขั้นตอนนะ ได้ยินนะว่าตอบมา ได้ยินอยู่ ดูใหม่นะคะ เอาละค่ะ อยากจับมาวางนะคะ เดี๋ยวเอาสักสามห่อละกัน จับมาวางก่อน ไม่ยากนะคะ คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะห่อเป็นเอง นะคะ ให้เวลาหน่อย การ การทำขนมเนี่ยมันเป็น เขาเรียกอะไร แฮนด์เมด ด้วยมือเนี่ยนะคะ มันจะละเอียดอ่อน แต่ว่า เอ่อ อะไรนะ ต้องใช้เวลาและ และต้องใช้ทักษะทำหลายๆครั้ง ก็จะ จะเกิดความชำนาญนะคะ อันนี้ก็ต้องดูอยู่ที่ใจรักใจชอบด้วย ถ้าเรามีใจรักใจชอบ คือเราทำเองเนี่ยนะคะ มันก็ดีค่ะ มัน มันเขาเรียกว่าอะไร มัน มันหนึ่ง มันรู้คุณค่า สอง แล้วก็เวลา เอ่อ เขาเรียกว่ามัน มัน มันอิ่มใจอะค่ะ เพราะว่าเวลากินเนี่ยนะคะ การจะทำสิ่งใดนะคะ มันต้อง เขาเรียกว่ามันต้องเอาใจลงไปใส่ค่ะ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เอาใจลงไปใส่นะ สิ่งนั้นของเราจะทำได้ดีแล้วก็อร่อยค่ะ อย่าลืมนะ ถ้าเป็นของใช้ก็จะได้ดี ถ้าเป็นของกินก็จะอร่อย อันนี้เรียกว่าใส่ใจค่ะ นะคะ หนึ่งต้องใจรักก่อนนะคะ รัก รักในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ รักชอบ ได้หมด แต่รักนี่จะลึกซึ้งนะคะ รักรักรัก รักลึกซึ้งกว่านะคะ รักในสิ่งที่ทำนะคะ ก็จะโอเคค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ กินไปก็ปลื้มใจอิ่มใจนะคะ อย่าโรยเยอะมากจนเกินไปนะคะ คุณผู้ชม เอาละค่ะ ตอนนี้ของเราก็อวนไปทั้งบ้านแล้วค่ะ หอมค่ะ <laughs> อ่า ดีไหมคะ ถ้าดีก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ตอนนี้เวลาเราห่อเสร็จแล้ว เรา เราแสดงให้ดูแล้วว่าขั้นตอนการห่อเราเป็นอย่างนี้นะคะ ดีไหมคะ ดีก็ตอบมาว่าดีนะคะ สรุปแล้วมีกี่ขั้นตอนคะ ได้ยินนะว่าตอบมา ได้ยินว่าห้าห้าอะไรประมาณนั้นน่ะ <laughs> อ่าละค่ะ ตอนนี้เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ คุณผู้ชม เราต้องนำไปตากแดดค่ะ นะคะ อันเนี้ยไปตากแดด ถ้าเป็นแดดจัดๆนะคะ แดดจัดๆวันเดียว หนึ่งแดดอร่อยที่สุด แต่ถ้าใครชอบกรอบไปอีกก็สองแดดนะคะ คือความหนาของเกล็ดน่ะจะขึ้นเยอะนะคะ เกล็ดในนี้ก็คือเกล็ดของน้ำตาลนะคะ อันนี้เรายังไม่ถึงแดด เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ นะคะ อ่ะ แกะออกมานะคะ เห็นไหม เปิดออกมาค่ะ จะร่อนอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเป็นเกล็ดแล้วนะคะ แต่นี่ยังไม่ถึงแดดเลยครึ่งวันเองนะคะเนี่ย เดี๋ยวตากอีกนิดนึงเขาก็จะเป็นเกล็ดรอบ แล้วมันจะทำให้กรอบนอกนุ่มในเวลากินนะคะ เวลากินกินยังไงคะ ต้องมีวิธีการกินด้วยถึงจะอบอวลนะคะ บางคนอาจจะใช้อะไรคะ ไม้กลัดค่ะจิ้มขึ้นมาแล้วใส่ปาก อันนี้ไม่ค่อยอบอวน บางคนแบบว่าถ้าเอามาอ้ำแล้วมันจะน่าเกลียด แต่ว่ามันก็ไม่น่าเกลียดหรอกค่ะ ถ้าเราจะกินให้มันมี มันมีกลิ่นรสชาตินะคะ เราก็จะใช้อย่างนี้ค่ะ เปิดมาแล้วก็ เอามาไว้ที่ปากแล้วก็อ้ำลงไป จมูกของเราก็จะโดนกับ ใบตองแห้ง ปากของเราก็จะอะไรคะ กินในก้อนนี้เข้าไป มันก็จะอบอวนหอม นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรากินเนี่ยมันก็คือ จะได้กลิ่น หนึ่งกลิ่นถั่ว สองกลิ่นแป้งกลิ่นกะทิและน้ำตาลนะคะ อบอวนรวมกัน จมูกอีกจะได้กลิ่นอีกก็คือกลิ่นของใบตองแห้ง เพราะฉะนั้นการกินแต่ละห่อเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมพิจารณาให้ดีนะคะ เราพิจารณาในการกินหรือว่ากินแบบ เขาเรียกว่ากินแบบ กินแบบ เอ่อ อะไร ตั้งใจ ตั้งใจอบอวน ต้องการกลิ่นหรือรสชาติของมันนะคะ มันก็จะชื่นใจอิ่มใจนะคะ เวลากินเนี่ย มันต้อง เอ่อ จินตนาการไปด้วยนะคะว่าเวลาเรากินเนี่ย ขนมเนี่ยนะคะ มันประกอบด้วยอะไรบ้าง ไม่ใช่จัดแต่ว่ากินนะคะ อันนี้กินแบบพินิจพิเคราะห์ หรือว่ากินแบบวิเคราะห์ แยกแยะออกมานะคะ แยกแยะออกมาให้ได้ว่า อันนี้เป็นกลิ่นอะไร อันนี้เป็นกลิ่นแป้งนะ อันนี้เป็นน้ำตาล นี่เป็นกะทิ อันนี้เป็นกลิ่นถั่ว หรืออันนี้เป็นกลิ่นของใบตองนะคะ เราต้องแยกออกมา นี่เขาเรียกกินแบบวิเคราะห์ กินแบบวิเคราะห์ พินิจพิจารณานะคะ เราก็จะกินอาหารเนี่ยค่ะ เหมือนมันปลื้มเข้าไปนะคะ เหมือน เหมือนเราละเอียดแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปสู่ในร่างกาย มันก็จะเกิดกิน มันก็จะเกิดความอร่อย นิ่มนวลนะคะ กินแล้วมีรสชาตินะคะ เวลากินอาหารไม่ว่าชนิดใด กินขนมชนิดใด เราต้องต้องกินแบบพินิจพิเคราะห์ แล้วก็เคี้ยวแบบเชื่องช้า นะคะ เคี้ยวหลายๆครั้งจะได้พิจารณา นะคะ ทุกอย่างต้องพิจารณาหมด มีสติกับการกินนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้เราพูดถึงการกินนะคะ ตากแดดนะคะ หนึ่งแดดนะคะ กำลังสวย แต่ถ้าท่านต้องการที่จะให้แข็งๆก็สองแดดนะคะ เอาห่อเก็บไว้ก่อนนะคะ อ่าละค่ะ การกินอธิบายไปแล้วนะคะ กินแล้วมันจะได้ผลลัพธ์ยังไง ถ้ากิน คุณผู้ชมลอง เขาเรียกว่าลอง อ่า เอ่อ ดูความแตกต่างนะคะ ถ้าเรากินแบบเร็วๆ คือเดี๋ยวนี้อ่ะ คน ณ ปัจจุบันเนี่ย เวลากินเนี่ย อะไรมันก็รีบเร่งไปหมด ไม่ได้กินแบบเชื่องช้า มันต้องให้เวลากับการกินค่ะ มันเป็นช่วงหนึ่งอะช่วงหนึ่งเราอาจจะ กินแบบเร็วๆกินแบบ กินแบบต้องรีบทำเวลาแต่มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าในชีวิตอะบางวันเนี่ยนะคะ ในชีวิตของเราต้องกินแบบเชื่องช้าแล้วก็พินิจพิเคราะห์นะคะกินแบบละเอียดถี่ถ้วนมีชีวิตแบบละเอียดถี่ถ้วนมีสตินะคะก็เรียกว่ามีสติกับการกินนะคะ และการกินจะต้องเคี้ยวให้หลายๆครั้งนะคะ เอาละค่ะ อธิบายการกินไปเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะเสร็จห่อเสร็จแล้วก็ไปตากแดดหนึ่งแดดอ่ะตอนนี้มาดูที่เราจัดไว้แล้วนะคะ เห็นไหมเราจัดใส่จานเลยนะคะอย่างนี้เสิร์ฟนะคะ อย่าลืมนะคะกินท่านละสองห่อพอนะคะ <laughs> อย่ากินเยอะนะคะเพราะว่ามันหวานเดี๋ยวต้องไปวิ่งค่ะเพิ่มรอบนะคะถ้าใครกินเกินสองห่อเนี่ยต้องไปเพิ่มรอบแล้วค่ะต้องไปวิ่งไปเดินอย่าวิ่งเดี๋ยวหกล้มไปเดินค่ะเพิ่มรอบนะคะ <laughs> สุขภาพจะได้ดีนะคะโชว์ไว้ก่อนนะคะโชว์ไว้ก่อนค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะเรียงใส่ถาดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตากแดดนะคะ ตากแดดเลยหนึ่งแดดตอนนี้แดดแดดเริ่มมาแล้วนะคะ <laughs> โดยธรรมชาติค่ะ ตากแดดโดยธรรมชาติ นะคะ เวลาเราไม่ผ่านการทำอะไรเวลาเราไม่ผ่านเขาเรียกว่าไม่ผ่านเดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อให้ให้ให้เต็มถาดเลยนะคะเวลาเราไม่ผ่านการใช้เทคโนโลยีหรือเครื่องไฟฟ้านะคะคุณผู้ชม ขนมของเราเนี่ยนะจะมีคุณค่าทางโภชนาการเยอะนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปผ่านเครื่องไฟฟ้าเพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าคุณค่าทางอาหารเนี่ยก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาอีกสักสองห่อนะคะให้เต็มถาดเดี๋ยวเราจะไปตากแดดก่อนนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะแล้วเราจะแจกสูตรขนมค่ะให้แก่ข่ายของเรานะคะ แล้วก็ถึงเวลาอันเหมาะสมก็จะส่งสูตรไปให้นะคะ วิธีการทำนะคะ สูตรขนม หรือท่านต้องการขนม อะไรนะคะก็จะทำ ทำแจกไปให้เมื่อถึงเวลาอันสมควรอย่างเช่นอยากกินจ่ามงกุฎอย่างเงี้ยนะคะเราจะส่งไปให้นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมต้องมีเงื่อนไขว่าคอมเมนต์เรามา แล้วก็ชอบขนมอะไร นะคะ ตกลงสรุปว่าวันนี้นะคะ การทำขนมจ่ามงกุฎนี้นะคะคุณผู้ชม มันจะมีขั้นตอนคือหนึ่ง มีสามตอนนะคะ หนึ่ง หนึ่งอะไรคะ การผสมแป้ง นะคะ การผสมส่วนผสมนี่แหละค่ะ นะคะ ต่อจากนั้น อีกตอนหนึ่งก็จะเป็น เขาเรียกว่า ไปกวนค่ะ นะคะ ต่อจากนั้นกวนเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้จะสรุปให้ฟัง เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็เอาที่กวนแล้วมาห่อ นะคะ เป็นสามตอนแล้วนะคะ พออีกตอนหนึ่งก็จะทำไมคะ ห่อเสร็จแล้วต้องเอาไปตากแดด <coughs> เอาไปตากแดด ให้มันทำไมคะ ให้ขนมของเราแห้ง กรอบนะคะ แล้วขนมก็จะร่อนออกมา ถึงรับประทานได้นะคะ ถึงจะอร่อย แต่ถ้ามันก็มีบางส่วนนะคะ ที่คนชอบกินแบบเหลวๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยเหลวๆอย่างเงี้ยก็ได้ ความอร่อยก็จะแตกต่างกัน แต่ว่าพอเหลวอย่างนี้ก็มาคลุกถั่วเนี่ยค่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะกินให้ดีแล้วนะคะ ถ้าเราจะกินให้แบบมันมีรสชาติดีนะ มันต้องกรอบนอกนุ่มในค่ะ กัดไปเนี่ยแล้วก็จะแบบเห็น เป็น เป็นเคลือบน้ำตาล แล้วก็ข้างในก็จะเป็นนุ่ม ก็เรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะ เอาละค่ะ ของเราเต็มถาดแล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปตากแดดหนึ่งแดดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชม เราก็ห่อ ขนมจ่ามงกุฎนะคะ สำเร็จลงแล้วนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะห่อต่อนะคะ อันนี้ไปตากแดดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว พอแห้งแล้วก็จะเป็นลักษณะของเป็นเกล็ดอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ